สุทธิ น้องหญิง ท่านพี่ อ้างเคยเกิดเป็นราพันเซลกับบาร์บี้ หลอกลูกศิษย์สร้างหุ่นปั้นกราบไหว้บูชา ก่อนสูญเงินนับล้าน กลายเป็นประเด็นร้อนที่ชาวเน็ตให้ความสนใจอย่างมาก เมื่อซาร่าอดีตลูกศิษย์ของน้องหญิงและท่านพี่ ออกมาเปิดโปงเรื่องราวสุดที่ผ่านรายการโหนกระแสของหนุ่มกรรชัย โดยอ้างว่าตนเองถูกหลอกให้ศรัทธาและเชื่อในคลื่นพลังบุญ ซึ่งกลุ่มนี้กล่าวอ้างว่าสามารถรักษาโรคได้ แต่สุดท้ายเธอกลับต้องสูญเงินไปกว่า 2 ล้านบาท และพบว่าทั้งหมดอาจเป็นเพียงเรื่องโกหกที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อหลอกลวงลูกศิษย์ให้หลงเชื่อ ซาร่าเล่าว่าเรื่องราวทั้งหมดเริ่มขึ้นเมื่อเธอป่วยเป็นกรดไหลย้อน และลูกชายของเธอแนะนำให้เธอไปรักษากับน้องหญิงและท่านที ซึ่งเป็นบุคคลที่อ้างว่ามีพลังจิต สามารถสื่อสารกับพลังงานลี้ลับและวิญญาณได้ โดยในช่วงแรกเธอเชื่อว่าการรักษาของพวกเขาอาจเป็นเรื่องจริง เพราะพวกเขามีผู้ศรัทธามากมาย และอ้างว่าสามารถช่วยเหลือผู้คนได้ เมื่อเธอเชิญทั้งสองคนมาที่บ้านเพื่อรักษา เธอพบว่าการรักษาไม่ได้เป็นไปตามวิธีการแพทย์แผนปัจจุบัน